ลัคนาราศีตุล พระราหูย้าย 10 กันยายนนี้บวกอีก 18 เดือน จะมีการเปลี่ยนแปลงบริวารแล้วจะโดนหลอกจริงหรือไม่ ฟังให้จบมีคำตอบให้แน่นอนครับ สวัสดีครับมาพบกับช่องอาจารย์เกรทเทวาโหราเพื่อมวลชนกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเลยนะครับคนไทยที่อยู่ในเมืองไทยและทั่วโลกเลยนะครับเพราะว่ามีฟังกันมาตั้งแต่อยู่บราซิลนะครับสหรัฐอเมริกาอังกฤษนะครับไนจีเรียแอฟริกาเอเชียนิวซีแลนด์มีครบเลยนะครับก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับตรงนี้นี่แหละครับเขาเรียกพลังของโลกออนไลน์ครับถ้าใครทำได้ดีนะมีโอกาสรวยอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ต้องบอกนะครับว่า EP นี้เป็น EP ที่ใหญ่มากครับเพราะเป็นการย้ายครั้งใหญ่ของพระราหูครับเทพผู้มีฤทธิ์เดชอานุภาพสูงมากครับก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงส่งผลต่อชีวิตเราอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ แต่ก็ต้องบอกนะครับที่ทายเป็นดาวจรนะครับถ้าจะให้แม่นยำ ก็ต้องตรวจดวงชะตาเป็นการส่วนตัวนะครับถึงจะรู้นะครับว่า พระราหูที่ย้ายนี้จะส่งผลดีร้ายประการใดนะครับ และท่านใดนะครับที่เพิ่งเข้ามาฟังเป็นครั้งแรกนะครับก็แนะนำเลยนะครับให้ฝากกดติดตามสั่นกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเพราะเราจะส่งคำทำนายดวงถึงบ้านท่านล่วงหน้าเลยนะครับสามารถนำข้อมูลนี้ไปวางแผนชีวิตเพื่อความสุขความสำเร็จได้เลยนะครับ แล้วก่อนไปฟังเรามาดูเทวกำเนิดพระราหูกันสั้นๆนะครับ ก็เกิดจากพระอิศวรนะครับได้นำผีขโมด12 หัวครับมาป่นเป็นผงและปะพรมด้วยน้ำอมฤตครับจึงบังเกิดเป็นเทวดาพระราหูหรืออสุรินทราหูองค์นี้ครับให้คุณเด่นมากครับในเรื่องการเปลี่ยนแปลงครับ และยังมีคุณสมบัติช่างสังเกตจับผิดนะครับตรวจสอบเก่งนะครับมีปฏิภาณไหวพริบแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ต้องบอกนะครับว่ามีปรัชญาทางโหราศาสตร์นะครับบอกว่ามัวเมาให้ทายราหูครับเพราะนั้นนะครับจะเป็นคนที่อารมณ์โมโหโทสะโมหะจริตนี่มีสูงมากเลยนะครับตรงนี้ แต่ก็ต้องบอกนะครับว่าด้านดีก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็ไปดูคำทำนายนะครับแต่ก่อนจะฟังนะครับอันนี้ผมอยากจะฝากไว้เลยนะครับอยากให้ทุกท่านได้ไปดูคลิปนี้ครับทำไมดูดวงใน YouTube แม่นและไม่แม่นครับ เพราะมีหลายๆคนครับคอมเมนต์มาหาผมเยอะมากนะครับแล้วก็บอกว่าโอ้โหมันลำบากไม่มีจะกินนะครับ แต่พอบอกว่าเดือนปีเกิดมาเท่านั้นแหละครับแล้วเวลาเกิดด้วยนะครับ ดูผิดครับดูผิดราศีครับไปอยู่อีกราศีหนึ่งลัคนาหนึ่งครับมันก็ไม่ตรงไงครับ ก็ถูกแล้วที่เขาอาจจะไม่มีแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูให้ตรงนะครับหรือบางคนก็บอกว่า โอ้โห ถูกรางวัลถูกสลากเอาสลากลอตเตอรี่นะครับ ก็แน่นอนครับผูกดวงออกมาก็อยู่อีกลัคนาหนึ่งซึ่งเป็นลัคนาที่กำลังจะมีดวงด้านโชคลาภการเงินพอดีเนี่ยก็จะถูกด้วยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้อยากจะฝากนะให้ไปดูเลยนะครับว่าจะได้รู้ว่าทำไมแม่นไม่แม่นนะครับหรือท่านใดเนี่ยฟังแล้วเนี่ยเฮ้ย เราอยากรู้ลัคนาแล้วคอมเมนต์มาในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับวันเดือนปี เกิดและเวลาเกิดกี่โมงครับ บวกกับจังหวัดเกิดนะครับผมจะผูกดวงให้ฟรีๆนะครับ แล้วพอผมบอกไปก็ไปฟังคลิปนั้นได้เลยนะครับมันจะแม่นยำมากขึ้นนะครับ นี่อย่างนี้ครับของผมเนี่ยจริงๆเป็นลัคนาตุลนะ ถ้าราศีตุลก็อนุโลมฟังได้ถ้าไม่รู้จริงๆแต่ถ้ารู้แล้วผูกดวงไปฟังลัคนานั้นได้เลยนะครับหรือถ้าผูกดวงแล้วไม่อยู่ลัคนาตุลก็ฟัง EP นี้ได้เลยนะครับก็ต้องบอกว่าดาวราหูจะย้ายครับวันที่10กันยายนนี้นะครับปี2513อยู่ถึง30มีนาคม2565ครับ เกือบ2ปีเลยนะครับเพราะฉะนั้น EP นี้ดูกันไปยาวๆได้เลยนะครับตรงนี้ ก็ต้องบอกเลยนะครับนี่คือเทวดาพระราหูนะครับจากสถาบันพยากรศาสตร์นะเขาเรียกว่าพระราหูทรงครุฑนะครับ ต่อมาครับ ดาวพระราหูเนี่ยในราศีตุลเนี่ยมาจะพบปุตตะครับจะไปสถิตอยู่ในเรือนมรณะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงด้านบริวารอย่างแน่นอนครับลูกน้องเราบริวารเราคนที่เคยทำงานด้วยกันมานมนานก็ว่าได้นะอาจจะมีเหตุมีจุดเปลี่ยนนะครับที่จะต้องจากเราไปครับหรือแยกย้ายแยกทางกันเลิกกันแล้วเลิกหรือลาออกไปเนี่ยมันก็มีทั้งไปในทิศทางที่ดีนะครับหรือไม่ดีคือโกงเรานั่นเองนะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นปีที่ต้องระวังนะครับในเรื่องการตรวจสอบเกี่ยวกับบริวารหรือลูกน้องเราให้รอบคอบนะครับไม่งั้นเขาจะโกงเราได้โกงอะไรไม่เท่าโกงเงินเนี่ยแหละครับหรือขโมยของอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบมีกล้องวงจรปิดนะครับตรงนี้ เช็คให้ดีครับไม่เช่นนั้นอาจจะพลาดได้นะครับตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับหรือบางคนก็ เรียกว่าถึงจุดเปลี่ยนก็จะได้บริวารใหม่ๆเนี่ยกลับเข้ามาอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นบริวารที่บางครั้งก็เป็นบริวารที่เก่าแก่คือออกไปแล้วกลับมาใหม่ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือจะได้บริวารที่เป็นประเภทแบบ คนสู้ชีวิตมาพ่อแม่เลิกทางกันแยกทางกันตุ๊ดทอมดี้เกย์อะไรเงี้ยจะเป็นช่วงจังหวะที่จะเจอกับบริวารแบบนี้ได้เยอะมากนะครับในช่วงปีหน้านี่เลยนะก็ว่าได้นะครับตรงนี้ แต่ก็ต้องบอกแหละครับว่าดาวพระราหูเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นนิจครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเปลี่ยนแปลง ไปแล้วเนี่ยหรือจะทำร้ายเราอ่ะหรือจะแกล้งเราเนี่ยก็แกล้งได้ไม่มากเพราะนิดนี่มันน้อยด้อยค่าไม่มีพลังครับ ก็ต้องบอกว่าโชคดีไปแล้วกันนะครับแต่ก็ยังต้องโดนนะครับตรงนี้ถ้าเราไม่ตรวจสอบให้ดีนะครับอันนี้ฝากไว้เลยครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับตรงนี้ เรื่องบริวารนะครับ ต่อมาครับก็อย่าหูเบาอย่าใจอ่อนครับ พอดาวราหูเป็นนิดราหูเสื่อมหรือราหูอยู่ในภพมรณะเนี่ยครับบางคนก็เชื่อคนง่ายเกินไป ใครมาว่าอะไรก็ใจดีช่วยเหลือใจอ่อน เช่นมีเพื่อนมายืมเงินหรือมีคนมาขอความช่วยเหลือต้องเช็คให้ดีก่อนนะครับ ยิ่งถ้าวงเงินมันมากนะครับหรือ เรียกว่าค่อนข้างที่จะ สุ่มเสี่ยงต่อการที่จะเป็นเทาๆหรือผิดกฎหมายอะไรก็ตามเนี่ยบอกเลยนะครับว่าถ้าปุตตะมรณะแล้วเนี่ย แนะนำเลยครับอย่าไปเชื่อครับ เซฟตัวเองไว้ก่อนจะดีกว่านะครับจะได้ไม่มีปัญหาตามมาในภายหลังไม่งั้นบางครั้งอาจจะต้องติดเขาเรียกตกกระไดพลอยโจรนะครับหรือ ต้องไปขึ้นศาลให้มันเสียเวลาเสียเงินเสียทองนะครับเพราะฉะนั้นผมเตือนไว้นะครับอย่าหูเบาอย่าใจอ่อนนะครับ ส่วนเรื่องการลงทุนครับอันนี้ก็ต้องรอบคอบเลยนะครับเพราะปุตตะหมายถึงโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยมันจะต้องแบบคิดให้ดีคิดหน้าคิดหลังคิดประมาณ สัก10 รอบนะครับจะดีมากเลยนะครับเพราะว่า มันมรณะเนี่ยมันอาจจะเสียมากกว่าได้นะครับแต่ถ้ามองด้วยปัจจัยภายในและภายนอกบริบทมีสัญญามี MOU มีการเซ็นเอกสารที่ชัดเจนนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะครับอันนี้ไม่มีปัญหาครับก็ต้องเกิดจากที่เราเนี่ยมองแล้วว่ามันคุ้มค่าในการลงทุนก็ทำได้เลยนะครับหรือในหนึ่งก็จะเป็นการลงทุนที่ไปในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับอันนี้ถือว่าดีถือว่าใช้ได้นะครับก็แนะนำว่าไปลงได้นะครับแต่ก็ต้องดูให้รอบคอบอีกเช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายครับ ฝากดูแลลูกหลานให้มากๆครับ อันนี้ก็คือลูกเราเลยก็ได้นะครับหรือหลานเราหรือคนรักคนในครอบครัว นะครับ เพราะว่าไปเป็นมรณะนิดนึง เขาอาจจะไปเรียนติดต่อต่างประเทศเห็นไหมครับก็ไม่ค่อยได้เจอกันห่างกัน สอง คือถ้าดาวราหูเดิมดีเนี่ยก็คงไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับแต่ถ้าดาวราหูเดิมไม่ดีเนี่ยอยู่ในมุมที่ไม่ดีอยู่แล้วนะครับก็ต้องระวังด้วยช่วงนี้อาจจะไปเที่ยวติดเหล้าติดยาติดการพนันติดสาวติดอะไรเสียหายเรื่องความรักอะไรต่างๆนะซึ่งเราก็เห็นในข่าวเนี่ยเยอะมากเกี่ยวกับเด็กบางคนก็โดนจับมั่งบางคนก็โดนไปกระทำไม่ดีไม่ร้ายนะครับโอ้โหหลายอย่างเพราะฉะนั้นฝากดูแลบุตรหลานให้มากๆด้วยนะครับเขาจะได้ไม่ต้องไป ตกชะตากรรมลำบากนะครับเพราะนี่เรา ดูก่อนนะมีปัญหาก็แก้ได้ก่อนแล้วก็รู้เลยว่าเฮ้ยลูกหลานบริวารเราจะมีปัญหานะก็ต้องดูแลให้ดีแต่อย่าดูแลมากเกินไปนะต้องอยู่ในทางสายกลางนะครับตรงนี้ให้เขามีอิสรภาพในการใช้ชีวิตบ้างอะไรแบบนี้ไม่ใช่ไปจ้องจับผิด ติดตามอยู่ตลอดเวลานะครับหรือในหนึ่งเรามีเทคโนโลยีที่ดีอยู่แล้วใช่ไหมครับเรามีมือถือเรามี LINE เรามีโซเชียลในการติดต่อแล้วก็โทรติดต่อกันได้นะครับตรงนี้มี GPS อะไรต่างๆอะไรแบบนี้นะครับ งั้นถ้าเราดูแลตามนี้ก็จะไม่ค่อยมีปัญหา เพราะไม่งั้นเดี๋ยวลูกหลานอาจจะถึงข่าวว่าโอ้ทำไมพาลูกเข้าโรงพยาบาลบ่อยจังก็นี่ไงครับมรณะคือการเจ็บป่วยครับ ก็ต้องเข้าโรงพยาบาลบ่อยก็เป็นเรื่องธรรมดาถ้าเราดูแลอาหารการกินการพักผ่อนให้ดีเนี่ย ก็เป็นไปได้ที่จะไม่เข้าโรงพยาบาลก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเป็นเรื่องบริวารอย่าใจดีมากเกินไปการลงทุนลูกหลานนะครับ แล้วต่อมาครับเรามีช่วงเวลาเลยนะครับที่เรียกว่าเป็นช่วงเวลาซีเรียสครับให้ระวังมากๆเลยนะครับตรงนี้เป็นช่วงไหนไปดูกันเลยครับ นี่ครับช่วงแรกครับ ก็คือเขาเรียกว่าปุตตะมรณะและไปตกวินาศอีกครับในวันที่24ตุลาปี2513ถึง18พฤศจิกายน2513เช่นเดียวกันนะครับคือช่วงตุลานี้เลยก็ว่าได้ตุลาพฤศจิกายนนี้นะครับเพราะนั้นก็ระวังเลยนะครับในช่วงแรกต่อมาครับช่วงที่2นะครับ19มีนาปี64แล้วนะครับถึง12เมษายนปี64เช่นเดียวกันครับอันนี้ก็คือปุตตะ มรณะอลิอีกครับโอ้โหอุปสรรคก็จะเข้ามาได้นะครับตรงนี้ ต่อมาครับ โอ้โหอันนี้ปุตตะมรณะมรณะเลยนะครับวันที่6เดือนพฤษภาครับปี2514ถึงวันที่31พฤษภาคม2564เช่นเดียวกันนะครับก็เฉลี่ยอย่างละ1เดือนนะครับที่เราต้องระวัง นะครับและช่วงสุดท้ายครับก็คือ14สิงหาคมถึง8กันยายนปี2564ครับประมาณ4เดือนนี้นะครับอยากจะฝากเป็นช่วงระมัดระวังที่สุดป้องกันเซฟให้ดีที่สุดเลยนะครับแล้วจะผ่านได้หรือเกิดก็เกิดเรื่องน้อยที่สุดนะครับตรงนี้เห็นไหมครับดูแบบผมนี่เจาะลึกเลยนะครับตรงนี้แล้วถ้าท่านใดดูไม่จำเป็นจะต้องจดก็ได้ครับเพราะอยู่ในโลกออนไลน์กลับมาดูซ้ำๆดูบ่อยๆได้เลยเพราะว่า EP นี้ไม่มีหมดอายุนะครับอยู่ไปถึงนู่นนะครับ30มีนาปี65เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฟังกันเรื่อยๆย้ำๆเราจะได้จำครับว่าเราจะ ต้องระวังเรื่องอะไรนะครับตรงนี้ หรือเมื่อพระราหูมาแบบนี้นะครับผมก็แนะนำครับไปไหว้พระราหูได้เลยนะครับอย่างองค์นี้อยู่ที่ศิวาลัยสถานรัชดาลาดพร้าวนะครับตรงนี้หรือพระราหูใกล้บ้านท่านก็ได้หรือสวดมนต์บูชาพระราหูได้เช่นเดียวกันครับ แต่ถ้าท่านใดนะครับสนใจอยากดูดวงกับผมเป็นการส่วนตัวเลยนะครับเรียกว่าราหูย้ายจะเป็นเช่นไรจะวางแผนชีวิตแล้วมาเลยครับการเงินการงานความรักโชคลาภสีมงคลเลขมงคลลายเซ็นนะครับทุกเรื่องนะครับตรงนี้ทุกปัญหามีทางออกครับค่าครูเพียง799 บาทเพียงเท่านั้นครับนี่เลยครับแอดไลน์มาที่ GIET65 ได้เลยนะครับผมจะ ยินดีเป็นที่ปรึกษาดวงชะตาเพื่อการวางแผนเพื่อแก้ปัญหานำความสุขความสำเร็จให้ทุกท่านได้เลยนะครับ แล้วฟังแล้วเป็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือจะฝากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดให้ผมดูลัคนาให้นะครับแล้วจะได้ไปฟังลัคนานั้นๆให้ตรงแล้วพออยู่ลัคนานั้นอยู่ไปตลอดชีวิตเลยนะครับฟังได้ตลอดเลยก็ไปฟังได้นะครับตรงนี้หรือภาพสวยไหมอะไรสวยไหมบอกได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปก็มีคลิปถัดไปที่ต่อเนื่องกันก็ไปฟังได้เลยนะครับ และใครที่ฟังถึงตรงนี้ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็แนะนำครับกดติดตามสั่นกระดิ่งได้เลยนะครับเพราะจะทำให้มีการแจ้งเตือนส่งถึงมือถือท่านบ้านท่านได้เลยนะครับเพราะเราจะทำให้ฟังรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาก็แก้ได้ก่อนไงครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์เกตเทวาโหราเพื่อมวลชน